Toyota Hiace 2025 ยังคงสืบสานตำนานในฐานะหนึ่งในรถตู้ที่เชื่อถือได้และมีความอเนกประสงค์ที่สุดในตลาดยานยนต์ระดับโลก ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งผู้ประกอบการเชิงพาณิชย์และผู้ใช้งานครอบครัว รุ่นใหม่นี้มอบความลงตัวระหว่างความใช้งานจริง ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ทำให้โดดเด่นในกลุ่มรถตู้ โตโยต้าได้พัฒนา Hiace ต่อเนื่องมายาวนานหลายทศวรรษ และรุ่นปี 2025 มาพร้อมการอัปเดตที่ช่วยยกระดับสมรรถนะ ความปลอดภัยและความสะดวกในการใช้งานโดยยังคงรากฐานที่ไว้ใจได้ Hiace เป็นหนึ่งในรุ่นยอดนิยมสำหรับธุรกิจฟอร์ลิตรถและการขนส่งผู้โดยสาร และเวอร์ชันล่าสุดก็แสดงให้เห็นชัดเจนว่าทำไมถึงยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับผู้ขับขี่จำนวนมาก ด้านการออกแบบ Hiace 2025 ผสมผสานความเป็นฟังก์ชันการใช้งานเข้ากับภาพลักษณ์ที่ทันสมัยมากขึ้น ด้านหน้าปรับใหม่ด้วยกระจังหน้าที่คมชัดและไฟหน้าเพรียวบางที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัย พร้อมมอบลุคที่ร่วมสมัยตัวถังยังคงทรงเหลี่ยมเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอย แต่มีเส้นโค้งบางส่วนและการปรับปรุงอากาศพลศาสตร์ที่ช่วยประหยัดเชื้อเพลิงและลดเสียงลมเมื่อใช้ความเร็วสูง โตโยต้าเน้นความทนทานด้วยการใช้วัสดุเหล็กแข็งแรงสำหรับแผงตัวถังและเคลือบกันสนิมเพื่อการใช้งานระยะยาว ประตูสไลด์ทั้งสองด้านยังคงอยู่เพื่อความสะดวกในการขึ้นลงหรือขนสัมภาระ และฝาท้ายเปิดกว้างเพื่อรองรับสิ่งของขนาดใหญ่ ภายในห้องโดยสารโตโยต้าออกแบบให้เป็นมิตรกับผู้ขับมากขึ้น ด้วยการจัดวางปุ่มควบคุมที่สอดคล้องกับสรีรศาสตร์และเบาะนั่งที่ปรับปรุงความสบาย Hiace สามารถปรับแต่งตามรุ่นย่อยสำหรับใช้งานขนส่งสินค้า บริการชัตเติลหรือแม้แต่การเดินทางหรูหรารุ่นผู้โดยสารมาพร้อมแถวเบาะที่ปรับได้หลายแถวพร้อมพื้นที่วางขากว้างขวาง ในขณะที่รุ่นขนส่งสินค้ามีพื้นที่บรรทุกเรียบและกว้างรองรับน้ำหนักบรรทุกสูงได้ วัสดุภายในใช้ผ้าคุณภาพและพลาสติกทนทานต่อการใช้งานหนัก เครื่องปรับอากาศมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้ห้องโดยสารใหญ่เย็นสบายแม้ในสภาพอากาศร้อน การอัปเกรดด้านเทคโนโลยีมีทั้งระบบอินโฟเทนเมนต์แบบจอสัมผัส การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน พอร์ต USB และบลูทูธโตโยต้ายังมีออปชั่นพรีเมียมเช่นหน้าจอขนาดใหญ่ขึ้นระบบนำทางและลำโพงหอลายจุดสำหรับความบันเทิงระหว่างการเดินทางไกล สมรรถนะถือเป็นจุดเด่นของ Hiace และรุ่นปี 2025 ยังคงมอบเครื่องยนต์ที่เชื่อถือได้ซึ่งปรับจูนให้ทั้งประหยัดและทรงพลัง โตโยต้ามีตัวเลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซินตามตลาด โดยดีเซลประมาณ 2.8 ลิตร และเบนซิน V6 ขนาด 3.5 ลิตร เครื่องดีเซลให้แรงบิดสูงในรอบต่ำเหมาะสำหรับบรรทุกหนักและวิ่งทางไกล ส่วนเครื่องเบนซิน V6 ให้อัตราเร่งที่นุ่มนวลเหมาะกับการขนส่งผู้โดยสารที่ต้องการความเงียบและความหรูหรา เกียร์มีทั้งธรรมดา 6 จังหวะและอัตโนมัติ 6 จังหวะที่เปลี่ยนเกียร์ได้ราบรื่นและไว้วางใจได้ ขับเคลื่อนล้อหลังเป็นมาตรฐานแต่บางรุ่นมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อเพื่อการยึดเกาะที่ดียิ่งขึ้นในเส้นทางท้าทาย การประหยัดเชื้อเพลิงได้รับการปรับปรุงด้วยเทคโนโลยีหัวฉีดขั้นสูงและการใช้วัสดุเบา ทำให้ต้นทุนการใช้งานยังคงแข่งขันได้ ด้านความปลอดภัยโตโยต้าใส่ระบบหลากหลายเพื่อปกป้องผู้โดยสารและผู้ใช้ถนน Hiace 2025 มาพร้อมถุงลมนิรภัยหอลายจุดระบบเบรก ABS ระบบควบคุมการทรงตัวและการยึดเกาะถนน เทคโนโลยีช่วยขับขั้นสูงมีทั้งระบบเตือนออกนอกเลน ควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบป้องกันการชนพร้อมตรวจจับคนเดินถนน และระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเหล่านี้ช่วยให้ขับขี่ปลอดภัยขึ้นทั้งในเมืองและทางไกล โครงสร้างตัวถังแข็งแรงและห้องโดยสารเสริมความปลอดภัยเพิ่มการปกป้องเมื่อเกิดอุบัติเหตุ ขณะเดียวกันยังมีเซ็นเซอร์จอดและกล้องมองหลังช่วยให้การจอดง่ายขึ้น ความเป็นรถใช้งานจริงยังคงเป็นจุดแข็งของ Hiace โตโยต้ามีให้เลือกหลายระยะฐานล้อและความสูงหลังคาเพื่อตอบสนองความต้องการที่ต่างกัน รุ่นฐานล้อยาวหลังคาสูงมีพื้นที่บรรทุกสูงสุดเหมาะกับธุรกิจขนส่งอุปกรณ์ ในขณะที่รุ่นมาตรฐานให้สมดุลระหว่างขนาดและความคล่องตัวในเมือง รถตู้รองรับน้ำหนักบรรทุกมาก โดยไม่เสียเสถียรภาพ ระบบกันสะเทือนปรับจูนให้ทั้งความสบายและความทนทาน ดูดซับแรงสะเทือนได้ดีแม้บรรทุกเต็มที่ ลดความเหนื่อยล้าของผู้ขับและเพิ่มคุณภาพการขับโดยรวม โตโยต้ายังใส่ใจต้นทุนการครอบครองซึ่งเป็นเหตุผลที่ Hiace ยังคงได้รับความนิยมในธุรกิจทั่วโลก เครื่องยนต์มีชื่อเสียงด้านความทนทานยาวนานและต้องการการบำรุงรักษาน้อย อะไหล่หาง่ายและมีเครือข่ายศูนย์บริการทั่วถึง ทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องการดูแล มูลค่าขายต่อสูงเพิ่มความคุ้มค่าในการเลือกใช้ Hiace ยังคงผูกพันกับชื่อเสียงด้านความแข็งแกร่งและความน่าเชื่อถือ และรุ่นปี 2025 ก็ยังคงรักษาประเพณีนั้นไว้อย่างเหนียวแน่น สำหรับครอบครัวหรือกลุ่มใหญ่ Hiace มอบความยืดหยุ่นในการรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง 15 คนขับขี่ได้อย่างสะดวกสบายด้วยหน้าต่างบานใหญ่ พื้นที่เก็บสัมภาระมากมาย และฟีเจอร์ความบันเทิงสำหรับภาคธุรกิจ Hiace เป็นรถทำงานเคลื่อนที่ที่สามารถบรรทุกเครื่องมือ สินค้าหรือผู้โดยสารได้ทุกวันโดยไม่บ่น Hiace 2025 Essentially ผสมผสานบทบาทของรถตู้บรรทุกรถชัตเทิลและรถท่องเที่ยวในคันเดียวที่ได้รับความไว้วางใจทั่วโลก โดยรวมแล้ว Toyota Hiace 2025 เสริมความแข็งแกร่งในฐานะหนึ่งในรถตู้ที่อเนกประสงค์ที่สุดในอุตสาหกรรม ด้วยการออกแบบทันสมัยห้องโดยสารที่สบายขึ้นตัวเลือกเครื่องยนต์ที่เชื่อถือได้ และระบบความปลอดภัยล้ำสมัยมันตอบโจทย์ผู้ใช้งานหลากหลาย ตั้งแต่ผู้ประกอบการเชิงพาณิชย์ไปจนถึงครอบครัวใหญ่ Hiace ยังคงใช้งานจริงทนทานและประหยัดในขณะเดียวกันก็มีการอัปเกรดที่สอดคล้องกับความคาดหวังสมัยใหม่ หากใครกำลังมองหารถตู้ที่ผสมผสานความเชื่อถือได้กับฟีเจอร์ทันสมัย Hiace รุ่นใหม่นี้คือตัวเลือกที่ควรพิจารณา สำหรับรีวิวสเปคและข้อมูลยานยนต์เพิ่มเติมอย่าลืมติดตาม JDMAUTOS